นี่ก็หอยเชอรี่ที่เฮาอันต้มเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะ จากนั้นเราก็มาปรุง ใส่พริก ใส่ อันนี้ก็คือชูรส แล้วก็ข้าวคั่ว ใส่ผักแห้งชูรสนี่ เนี่ยแซ่บ แล้วก็โรยผักชี ต้นหอมลงไปเลยจ้า แล้วเราก็โคเลโคเลให้เข้ากัน โอ้ย จะแม่นเพิ่นใส่ซ้อนน้อยแฮงเนาะ อ่ะ อ่า แล้วก็โคเลให้เข้ากันเลยจ้า ใส่มะนาวหน่อย มักเปรี้ยวก็ใส่หลายเด้อจ้า โคเลให้เข้ากัน หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็คั่วเองเด้อจ้ะ คั่วเองมันจะได้หอมจ้ะ โคเลโคเลให้เข้ากัน ป๊าด ผู้ถ่ายก็น้ำลายไหล หอมข้าวคั่วจ้ะ เมนูง่ายๆ ก้อยหอยเชอรี่ นี่จ้ะ โคเลให้เข้ากัน เออ กินกับผักไอ้ยอดมะกอกน้ำแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จาน คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่